สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันอีกแล้วนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดตาม กระดิ่งกดสามเหลี่ยมเนาะสีแดงนะคะกดไว้ให้หมดนะคะพี่น้องจะได้หากันเจออย่าให้พลาดนะเดี๋ยวไม่ทันท่วงทีเผื่อจะพี่น้องมีอะไรด่วนๆก็จะได้ทักหากันได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็แคปเอาไว้นะสำหรับเบอร์ของอาจารย์นะคะ2เบอร์นี้นะ0624513242 0945985978ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ8142793567กสิกร5262610014นะคะเนาะ2เบอร์นี้นะเบอร์ไหนก็ได้พี่น้องสำหรับพี่น้องที่จะเข้า VIP ต้องโทรมาก่อนเนาะไม่งั้นก็ต้องฝากเบอร์ไว้ที่ คอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ เฟซบุ๊กอาจารย์รดาหรือว่าในเพจเนาะเข้าไปบอกเอาไว้นะคะจะติดต่ออาจารย์จะทำอย่างไรหรือว่าโทรเข้ามาเลยโทรเข้ามาโชคดีก็จะได้คุยกับอาจารย์นะถือว่าดวงสมพงษ์กันถือว่ามีโชคมีลาภต่อกันนะจะติดต่อเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นอยากจะได้พี่น้องโทรมาถามเรื่องเกี่ยวกับสร้อยเนาะสร้อยเนี่ยพี่น้องถามกับอาจารย์ว่า เข้า VIP มี ได้อะไรไหมตอนนี้พี่น้องไม่ค่อยจะมีทรัพย์กันเท่าไหร่เนาะมีสตางค์กันเท่าไหร่อาจารย์ ก็จะให้แบบเข้า VIP อย่างเดียวเนาะไม่ต้องไปซื้อของซื้ออะไรเดี๋ยวมันจะเยอะไปพี่น้องก็จะกำลังทรัพย์ไม่พอนะคะเดี๋ยวเล่นปุ๊บได้แล้วรวยแล้วค่อยอุดหนุนค่อยซื้อก็ได้นะตามนั้นเนาะเพราะอาจารย์ก็อยากจะให้ได้ก่อนเนาะเข้ามาต้องได้ก่อน เขารวยกันต้องรวยกับเขาก่อนต้องปลดหนี้กันก่อนค่อยมาช่วยอุดหนุนซื้อของซื้ออะไรไม่เป็นไรแต่ถ้าท่านที่รวยอยู่แล้วได้อยู่แล้วทุกงวดน่ะที่ได้อยู่เงียบๆอ่ะ อยากจะลดความอ้วนอยากจะดูแลตัวเองอยากจะดูแลผิวพรรณอยากจะดูแลความอ้วน ลดหุ่นดูใส่ของแล้วดูดีใส่เสื้อผ้าแล้วดูสวยงามก็อย่าลืมกาแฟอาจารย์รดานะคะ แล้วอย่างอื่นก็ตามนั้นอย่างที่อาจารย์ใส่อาจารย์ชอบ เม็ดก็จะประมาณนี้ค่ะไม่มีเม็ดเล็กกว่านี้นะเม็ดเล็กกว่านี้ก็จะเป็น ไหมทองเนาะไหมทองนี่ ไหมทองเป็นเม็ดเล็ก ส่วนมากก็จะติดเม็ดใหญ่เพราะอาจารย์นะชอบเม็ดใหญ่นะ ไหมทองก็ยิ่งใส่ก็ยิ่งขึ้นยิ่งดี ชอบแบบไหนก็ทักเข้ามาไม่ได้มีเยอะหรอกค่ะเหมือนมีหลายอย่างแต่ไม่เยอะเพราะว่าพี่น้องก็แบ่งปันไปกันจนมากมายแล้ว ก็ตามนั้นเนาะถามว่าเข้าไหมเข้าตลอดนะคะเลขอะไม่เคยผิดหรอกไม่เคยที่จะไม่เข้าเนาะพูดไปแล้วไม่โกหกเพราะว่าเนี่ยมันเข้าตลอดเลขของอาจารย์เนี่ยไม่เข้าไม่มีหรอกสูตรอะเข้าหมดอะนะ ขอให้เล่นให้นั่นแล้วกันหลักร้อยก็งวดนี้ก็ตามนี้มีหลัก2มี0มี8ไม่รู้ว่าอะไรจะมาหลักร้อยอาจจะไม่มาก็ได้อาจจะมาแค่หน่วย10ก็ได้หรือว่ามาหน่วยไม่มันไม่แน่นอนที่แล้วเข้า9เนาะเข้าหลักร้อย ก่อนหน้านู้นเข้าหลักร้อยหลัก10อันนี้เข้าหลัก10หลักร้อย หลักหน่วยหลักร้อยอันนี้เข้าหลัก ไม่รู้หลักอะไรละจำไม่ได้ เนี่ยเยอะ เข้าตลอดแล้วค่ะอันนี้ไม่รู้เข้าอะไรพี่น้องก็คัดเอาเพราะพี่น้องก็คอยเร่งอาจารย์มาอาจารย์ก็ทำให้นะอาจจะสอนไม่ได้มันทำยากพี่น้องต้องตัดตรงนั้นตัดตรงนี้ต้องมาก็ต้องมาถึงจะมาเอามา นั่นกันถึงมันจะได้ออกเลขมาแบบนี้แคปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อ่ะ สูตรล่าง ก็ถ้าใคร สายตาไม่ดีหูไม่ดีอาจารย์ก็จะบอกตรงนี้เนาะบางทีพี่น้องบางท่านสายตาไม่ดีก็อาจจะได้แค่ฟัง ล็อกก็จะเอาไว้ข้างหน้าก็คือเลข6นะเลข9เลข5แล้วรองลงมาก็เลข5เลข8เนาะเลข0เลข7เลข7เยอะเลยนะพี่น้องเลข7มีประมาณ6ตัวได้ใครชอบเลข7ล่างก็จัดไปนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบความเชื่อสูตรก็อาจารย์ก็ทำมาให้ตลอดละ แต่เนี่ย มันเข้า ตลอดชีพอยู่แล้วล่ะสูตรของอาจารย์น่ะแต่จะเข้าอันไหนเข้าหมดไหมเท่านั้นบางทีมันก็จะพลาด2สูตรบ้าง3สูตรบ้างเข้าหมดเลยก็มีเนาะเข้า3ตัวเลยก็มีนะแถวหนึ่งเข้า3ตัวเลยก็มี เหมือนอย่างเงี้ยแถวหนึ่งเข้า3ตัวเห็นพี่น้องเห็นไหมคะ7 8 9เนี่ยเข้าหมดเลยเนาะ งวดนี้ก็ชอบแบบไหนก็จัดไปก็ให้พี่น้องเป็นวิทยาทานแบ่งปันกันแบ่งปัน โชคลาภกันเนาะ แล้วก็ เลขวิ่ง บน วิ่งล็อก9กับล็อก0แคปได้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ล่าง ล็อก6กับล็อก5ชอบก็เล่นไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเอาไปอาจารย์ก็หวังว่าพี่น้องเอาไปซื้อลอตเตอรี่กันนะ ปลดหนี้เนาะ ตามนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อันนี้เลขวันนี้ที่อาจารย์ให้ก็คือล็อก9กับล็อก0นะคะชอบตัวไหนก็จัดไปไม่ชอบก็ดูเป็น วิทยาทานเนาะ เผื่อพี่น้องชอบอะไรก็เลือกหรือถ้าพี่น้องมองเป็นดับก็ไม่ต้องเล่นนะเพราะว่าคนเราต่างจิตต่างใจ งวดที่แล้ว เข้านี่นะคะ ก่อนหน้าเข้านี่เข้านี่นะ เข้านี่นะ เข้านี่นะ อ่ะแค่นี้แหละไม่ต้องมายาว <laughs> เข้าตลอดค่ะขอให้รู้เลขวิ่งท่านเองไม่รู้เลขวิ่งก็จัดอันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เต็มที่กับพี่น้องถ้า VIP มีเลข5หาง5หางก็คือดอกจันสีแดงจัดหนักจัดเต็มดอกจันสีน้ำเงินจัดตามกำลังทรัพย์ประมาณนั้นบนคือบนล่างคือล่าง เราจะไม่เอาบนแล้วก็การล่างล่างการบนหวานแหลงอวนไม่เอาเอาแค่นั้นแต่ถ้าพี่น้องท่านไหนบอกว่าน้อยกว่านั้นได้ไหมฟันตัวเดียวฟันไม่ได้อาจารย์ไม่เก่งขนาดนั้นพลาดมาแล้วก็มันก็ลงที่อาจารย์คนเดียวเดี๋ยวโดนหามไม่ได้ เลข5หางถ้าพี่น้องคิดว่าเยอะก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าแต่ถ้าหากคิดว่าโอ้พอได้กลับไปกลับมาแล้วก็ยังมีกำไรแน่ๆเข้ามา มีโชคอยากปลดหนี้ปลดสินไม่ต้องยืนดูไม่ต้องดูเขารวยเรามีสิทธิ์รวยเพราะเราก็ มี ความสามารถเหมือนกันแต่จะเอาไหมถ้าโทรมาติดอาจารย์แล้วอย่าหนีติดอาจารย์แล้วเข้ามาได้เลยลุยค่ะลุยเพราะว่าอาจารย์ถือว่าท่านมีดวงต่ออาจารย์ มีดวงต่อกันได้เงินแน่ๆได้เงินแน่ๆเนาะ อ่ะตามนั้น อาจารย์ก็เข้ามาก็ไม่ได้คุยยาวเนาะเพราะพี่ว่า เพราะว่าอาจารย์ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคุยอะไรต่ออะไร อันนี้ก็เย็นแล้วนะ พยายามที่สุดแล้วธรรมดาวันนี้จะไม่มีโอกาสได้คุยกับพี่น้องแต่กลัวพี่น้องคอยอะค่ะเนาะอาจารย์ก็เลยว่าทำซะหน่อยแล้วเดี๋ยวมาให้พี่น้องก่อนเผื่อว่าพี่น้องอยากได้เลข2ตัวแล้วพี่น้องอยากจะลุ้นว่าอาจารย์ให้ตรงไหมตรงที่พี่น้องอยากได้ไหมเนาะอาจารย์ก็เลยจัดมาซะ2ตัวเนาะ2ตัวแล้วก็ เลขวิ่ง เลข สูตร เริ่มแรกเลยก็ชุดคัดเล่นเนาะชุดคัดเล่นอาจารย์จัดชุดคัดเล่นให้แล้วก็มา แคปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อาจารย์ก็จะพยายามมาคุยแต่ก็จะคุยได้ไม่นานประมาณ10นาทีอาจารย์ก็ต้องออกนะเพราะว่า มันติดงานเยอะไปหมดนึงนางคือจะบอกอะไรก็ไม่รู้จะพูดยังไงมัน <coughs> เอาเป็นว่าจะพยายามจะมาคุยแล้วก็จะมาให้ครบเนาะให้ครบ <coughs> พวกนี้คือสูตร2ตัวล่างนะคะพี่น้องรออยากจะไปซื้อลอตเตอรี่หรือว่ามันตรงที่อาจารย์ กับพี่น้องมันตรงกันไหมถ้าตรงก็จัดเลยงวดนี้มั่นใจ คือมั่นใจอ่ะพี่น้องไม่รู้จะพูดยังไง เห็นไหมเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเนี่ย พูดถึงเลขงวดนี้มั่นใจขนลุกอ่ะ คิดว่ายังไงพี่น้อง VIP ต้องได้ทั้งบนทั้งล่างแน่ๆเลย มั่นใจแบบนั้นดีไม่ดีอ่ะ3ตัวนะ3ตัวมีสิทธิ์ ได้ตรงๆเพราะว่ารู้สึกว่าที่ทำเอาไว้มันตรงกันไปหมดมันตรงกันไปหมดคิดว่าพี่น้องท่านใดอยากจะโชคดีปลดหนี้ก็เข้ามาคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากถ้าโทรมาแล้วเจออาจารย์ก็ เรามีสิทธิ์ต่อกัน VIP เนาะ VIP เข้ามาแล้วก็ มันไม่ยากโทรหากันแล้วก็อาจารย์ก็จะรับเข้าไลน์ของอาจารย์ก็จะเป็นส่วนตัวหมดไม่มีเข้าไปกลุ่มเข้าไปด่ากันเข้าไปนู่นนี่กันไม่เอาเอากลุ่มเป็น ตัวใครตัวมันเป็น VIP พิเศษเลยแล้วก็จะส่งหวยให้ส่งพร้อมกันทุกคน แต่ว่าเราไม่มีการที่ว่า เอาเลขขอเลขจากตรงเนี้ยเอาส่งเข้าไปให้ไม่ส่งส่งแต่เลขที่จะรับเงิน5หาง6หางเท่านั้นมีเลขวิ่งมี2ตัวมีเหมือนกันแต่ให้วันก่อนหวยออก10วันเอ้ย8วันเท่านั้นเอง8วัน7วันประมาณนั้น แต่เลขอื่นอันนี้พี่น้องต้องออกมาดูเอาถ้าสูตรพวกเนี้ยเพราะว่าอันนั้นคัดหัวกะทิให้เลยให้เล่นเลยเล่นปุ๊บนะแล้วก็บ่าย4 โมงก็ค่อยไปลุ้นเงินกันเอาเงินกันเท่านั้นเองเนาะก็ขอให้ร่ำให้รวยก็เชื่อมั่นก็เข้ามาแต่บางคนก็เชื่อมั่นอาจารย์นะโทรมาหาอาจารย์ก็รับทุกครั้งอะค่ะรับนะถ้ามีโอกาสมีเวลาอาจารย์ก็จะรับ บางคนก็บอกกำลังทรัพย์ไม่พอแต่ก็อยากจะคุยว่าเราจะมีโชคไหมมีโชคแต่ก็พยายามนะพยายามให้ได้ถ้าอยากจะเข้าเนาะ อ่ะวันนี้ก็เย็นแล้วเนาะเข้ามาคุยกันไม่ต้องนานเดี๋ยวพี่น้องก็จะเบื่อว่าอันนี้ก็อาจารย์ก็มาให้เลข2ตัวแล้วก็ ใกล้จะครบละเหลือล่างเหลือ ชุด แผ่น4แถวเนาะ ล็อก4ตัวยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้หมดเลยเข้ามาทีละอันละอันพรุ่งนี้อย่าลืม ติดตามนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกันมาตลอดแล้วก็ให้ความไว้วางใจนะใครอยากจะช่วยอุดหนุนทำบุญก็เชิญได้กาแฟอะไรต่ออะไรคือเราไม่เอาเปรียบกันเนาะพี่น้องช่วยมาอาจารย์ก็ไอ้นี่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราก็ต่างคนต่างช่วยกันเนาะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะเดินทางกลับบ้านขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะโชคดีค่ะ